สวัสดีครับ สำหรับคนที่อยากรู้ว่าผมทำยังไงได้ถึงจะทำรถบัสได้แบบนี้หรือถึงจะทำได้นะครับ อันดับแรกก็เริ่มจากรถตู้ที่บ้านเป็นรถตู้ก่อนนะครับ รถตู้นำเที่ยวตั้งแต่ทำตั้งแต่พ่อแล้วก็ถึงมาถึงรุ่นผมนะครับ เรียนมหาลัยไปด้วยทำรถไปด้วยนะครับ แล้วเกิดความอยากได้ อยากอยากมีรถบัสก็เลยไปลองไม่ได้ลองก็เลยซื้อเลยไปซื้อที่บริษัทคณายนนะครับคันแรกซื้อเป็นรถบัสของคณายนมือสองมา ก็ใช้มาได้ประมาณสักพักหนึ่งครับ วิ่งงานทัวร์ไปเรื่อยเปื่อย งานอะไรก็ไปหมดรับหมดทุกหน้างานทั้งงานเราเองงานเพื่อนนะครับ ไปไหนก็จะมีลูกสาวมีแฟน ผมไปด้วยตลอดนะครับ ทุกที่ไปถ้าตอนนั้นนะครับ เพราะว่าลูกยังไม่ได้เข้าโรงเรียน หลังจากรถคันแรกทำมาได้ประมาณสักสองปีสองปีสองปีได้ก็เริ่มมองหารถคันที่สองนะครับ รถคันที่สองเพราะว่าผมมีน้องชายหนึ่งคนคันที่สองคือเป็นของน้องชาย ก็ซื้อมาก็เอามาทำให้เป็นสีเดียวกับรถคันแรกนะครับทำให้เป็นสีเดียวกับรถคันแรก แล้วก็เริ่มเริ่มวิ่งงานงานเราเริ่มเยอะขึ้นนะครับ ไปไหนก็ไปสองบัสหรือบางทีเป็นงานของเราเองเนี่ย ติดต่อเข้ามาจากเว็บไซต์ของเรา เราก็จัดรถทีสิบบัสห้าบัสงานนักเรียนทัศนศึกษาทุกหน้างานนะครับ ทุกทุกงานที่ลูกค้าติดต่อเข้ามาที่เราสามารถทำให้เขาได้แล้วเราก็คุยกันรู้เรื่องนะครับ แล้วอย่างระหว่างนั้นเนี่ยระหว่างที่เราใช้รถผมใช้รถอ่ะบางทีมันก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนทรงเปลี่ยนยุคให้มันทันตามสมัย ก็ขับไปดูแลกันไปทำสีใหม่ซ่อมแซมกันไปอะไรมาประมาณนี้ครับ ระหว่างนั้นก็มีการมองหารถเอาผาดนะครับรถเช่า วี พี เพราะว่าตอนนั้นตลาดรถเช่า วี พี น้อยนะครับ ที่บ้านก็เลยทำรถเช่า วี พี ก็ซื้อรถ Toyota ผาดคันแรกมาเป็น Vellfire นะครับ ก็ก็มาทำเป็นรถเช่า ก็ให้พ่อขับ ผมกับน้องชายก็เป็นคนดูแลเรื่องรถบัสรับงานรถบัสนะครับ วิ่งไปทำเองซ่อมเองซ่อมมั่งถึงเวลาตรงไหนเสียตรงนู้นเสียตรงไหนเสียแล้วก็เริ่มเริ่มดูแลเริ่มเริ่มซ่อมแซมมัน แต่สำหรับคนที่แบบถามว่าแล้วคนไม่เคยทำเลยจะทำได้ไหมทุกอย่างมันเป็นครูสอนเราเองครับ เป็นครูสอนตัวเรานะครับ ไม่มีใครเกิดมาแล้วเป็นเลยครับ เหมือนกับเด็กอะไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วเดินได้ไม่ใช่อย่างนั้น ก็ต้องมีแบบมีพรสวรรค์และพรแสวงครับ อยากรู้อยากเห็นอยากลองนะครับ ที่บ้านผมตอนช่วงนั้นก่อนโควิดก็มีมีเอาผาดสองคัน มีรถบัสสองคัน เศรษฐกิจดีเลยแหละ หลังจากนั้นก็เริ่มมองหารถบัสคันที่สามแล้วเพราะว่างานเราเริ่มเยอะขึ้น เริ่มแบบส่งให้เพื่อนเยอะขึ้นอะไรเยอะขึ้นนะครับ มีคนติดต่อเข้ามาใช้เราเยอะขึ้น ผมก็เริ่มเริ่มเริ่มหารถบัสคันที่สามมา ซึ่งคันที่สามเนี่ยสร้างมากับมือเลย คิดทุกอย่าง ชอบแบบไหนทำตรงนั้นทุกอย่างก็ช่วยกันคิดกับน้องชายกับแม่กับคนในครอบครัวนะเพราะมันเป็นธุรกิจของที่บ้านไม่ได้เป็นของผมเอง ไอ้บุญมงคลเนี่ยก็เป็นชื่อที่พระอาจารย์นั้นตั้งมาให้นะครับ เป็นเป็นธุรกิจที่บ้าน คันนี้ก็สร้างมาทุกอย่าง คันใหม่ล่าสุดของเราครับสร้างมากับมือ ทุกอย่างสวยทุกองค์ทุกตรงไม่มีที่ติ นะครับ ก็มีงานวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งแบบ ติดต่อเข้ามาลูกค้าขายงานได้ง่ายครับเพราะรถมันใหม่ นะครับ แล้วก็ช่วงนั้นเป็นโควิดด้วยโควิดเกิดนะครับรถบัสก็ไม่ค่อยได้วิ่ง ก็เลยทำยังไงล่ะ นะครับทำยังไงรถบัสคันใหม่ก็จะเสร็จงานก็ยังไม่ทันได้วิ่งดีโควิดก็เริ่มมาพอเสร็จรถบัสคันใหม่เสร็จ วิ่งได้ไม่กี่รอบเองมั้งครับโควิดมาผมก็ต้องหยุดทุนก็เริ่มจะหมดละ ก็เลยเปลี่ยนแผนช่วงนั้นนะครับ เปลี่ยนแผนไปทำอะไรนะครับขายรถเอาผาดออกไปซื้อรถหัวลากวอลโว่นะครับ เพราะว่ารถหัวลากวอลโว่เนี่ยไอหัวลากเนี่ยผมมองว่ามันเป็นรถรถหัวลากเนี่ยมันเป็นธุรกิจขนส่ง มันมันไม่ได้หยุด ไม่ได้หยุดง่ายๆนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นเป็นโควิด ผมก็เริ่มแบบ หาธุรกิจอย่างอื่นนะครับแล้วก็ว่างด้วย ก็เลยลองมาเล่นหัวลากดูนะครับ หัวลากก็ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย ระหว่างหนึ่งปีที่ทำหัวลากมาก็ทำให้เรารู้อะไรหลายๆอย่างว่า ว่า มันมันหากินได้ปากเดียวท้องเดียวนะครับหลังจากผ่อนค้างงวดแล้วเนี่ยก็เหลือ เหลือก็เหลือแต่ว่าไม่พอที่จะจ่ายไปรายจ่ายนะครับช่วงนั้นผมบ้านผมก็เจอวิกฤตหนัก นะครับ ตอนนี้ก็ มีรถบัสสามคันนะครับใครที่ยังอยากทำอยู่หรือคิดใฝ่ฝันเนี่ยก็ขอให้ทำมันให้ได้นะครับ มัน ความฝัน